ขอเจริญพรญาติโยมพ่อออกแม่ออก ทางอุบลราชธานี และที่ ใกล้ๆจังหวัดใกล้เคียง ก็ เราอยู่ที่วัดป่านานาชาติในช่วง ที่เริ่มที่จะเป็นฤดูร้อนแล้วอาจจะได้ยินเสียง จักจั่นเรไรก็เป็นธรรมชาติ ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า สบายมันเปลี่ยนฤดูแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็บอกอยู่ เราอยู่ในวัด ก็ค่อนข้างจะเงียบ ตั้งแต่2 ปีเงียบกว่าปกติ เพราะว่ามันมีข้อบังคับหลายอย่าง ก็เรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยเรื่องความไม่ประมาทก็ว่าได้ก็จึงญาติโยมคงดี รู้ดี ว่ามันไม่ใช่ง่ายช่วงนี้ ก็พอดีวัดเรา เปิดประตู เป็นปกติแล้ว ก็ยินดีตอนที่มีชีวิตชีวากลับมา <laughs> ที่ว่าแม้แต่ชาวต่างชาติก็กลับมาหลังจากที่ตรวจเรียบร้อยก็มาได้ถ้ามาโดยตรงจากที่กักตัวก็มาโดยตรง ซึ่งจุดมุ่งหมายของเราในวัดป่านานาชาติคือ ให้โอกาสแก่ชาวต่างชาติได้มีโอกาสมา รู้จักพระธรรมวินัยเบื้องต้น ในแง่ของการอยู่แบบผู้มักน้อยสันโดษเรียบง่ายตามป่า แล้ว เป็นโอกาสแก่ พวกเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน อยู่แบบเงียบสงบ ยิ่งช่วงที่วิกฤตยังไม่จบ วิกฤตยังมี เยอะพอสมควรที่เป็นลักษณะที่มักจะให้เราเกิดความกังวลเป็นบางส่วน แต่ยังไงก็ตาม ร่างกายจิตใจของเราก็ที่จริงก็ อยู่เป็นปกติได้ครูบาอาจารย์สอนให้กลับมาหาที่พึ่งภายใน ก็ที่พึ่งภายนอกก็เราเห็นชัดเจนว่ามันอาศัยได้แค่ชั่วคราว แล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ไปในช่วงที่ไม่มีใครคาดฝัน ก็มันมีเรื่องโควิดทำให้เราสั่นสะเทือนมากพอสมควรถึงแม้ว่า เราก็ยังโชคดีที่เรามีสุขภาพแข็งแรงจนถึงช่วงนี้ก็ไม่อุบลก็ เจอบ้างแต่ไม่ถึงขนาดที่เราเห็นที่ประเทศอื่นๆเราก็ถือว่าจัดการได้ดีเรียบร้อย แล้ว แล้วมันมีปัญหาอื่นๆที่เข้ามา ไปเรื่อยๆเช่นตอนที่พูดถึง ฤดูร้อนมาแล้วส่วนหนึ่งเรารู้ว่าภัยธรรมชาติที่มีการเปลี่ยน ภูมิประเทศเปลี่ยนวิกฤตทางดินฟ้าอากาศ คิดว่าจะเป็นปัญหายิ่งหนักในอนาคตของเราจึงสมควรที่จะมีที่พึ่งภายในมากทีเดียว แล้วชีวิตของเราหากว่าเราจะลด กิจกรรมลงให้มันได้เหลือแต่สิ่งที่เราสบายใจจริงๆ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์แก่อนาคตของเราเราอาศัยได้ถ้าเราอยู่แบบ เรียบง่ายอยู่แบบ ยินดีตามมีตามได้ที่จริงการอยู่ยินดีตามมีตามได้ไม่ใช่ว่าเรื่องธรรมดาก็ท่านยกมาเป็น ตามลักษณะของพุทธธรรมก็เป็นอริยวงศ์ถ้าเรายินดีตามมีตามได้แม้แต่เรื่องบิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยเป็นต้น ก็มันถือว่าเป็นคุณธรรมอย่างสูงซึ่งเราไม่ต้องรู้สึกว่าเราเสียโอกาสเพราะว่าการปฏิบัติตนที่เราเจอความลำบากก็ที่จริงก็มันเป็นโอกาส ให้พวกเราได้สร้างอะไรที่ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ทีละนิดทีละน้อยเราพยายาม แล้วทางวัดป่านานาชาติช่วงนี้กังวลเป็นพิเศษกับสถานการณ์บ้านเมืองทางยุโรป ก็อาตมามาจากเยอรมันซึ่งยุโรปตะวันตกแต่ก่อนยุโรป ก็ได้เจอ สงคราม มาจนถึง วิกฤตยังบอกไม่ถูกวิกฤตที่สุดในความคิดของ ที่เราคิดไม่ถึงจริงๆก็ เราประเทศของอาตมาก็เคยมีการแบ่งเป็นสองประเทศที่ทางตะวันออกและตะวันตกเพิ่งรวมกันมา30กว่าปีช่วงนี้มีการสั่นสะเทือนเรื่องสงคราม ซึ่งก็ โยมพ่อแม่ญาติพี่น้องของพระที่นี่ เกิดความกังวลมากทีเดียวเราก็ออกมาบวชมาอยู่คนละประเทศคนละทวีปแต่เรายังมีความผูกพันอยากให้ญาติพี่น้องของเราใน ก็เกิดความสบายใจขึ้น ซึ่งเป็นเวลาที่เราต้องใช้ธรรมะเยอะๆธรรมะที่มาจากใจที่สงบ ที่มาเริ่มต้นกับเราเอง เป็นที่มีโอกาส อย่างเดียวนะในเวลาที่เราเผชิญปัญหาก็ที่เราจะตอบสนองโดย พวกเราเองก็ทำถูกพวกเราเองทำเพื่อความสงบไม่จองเวรกับใคร ไม่มีความคิด ที่จะทำร้ายใคร มีเมตตา ช่วงนี้เราเมตตาธรรมเป็นสิ่งที่ทุกวันทุกวันที่วัดเราก็พยายามส่งให้ถึงพี่น้องทาง ยุโรปทางยูเครนทางรัสเซีย เพราะว่าก็เท่าที่ศึกษาตามข่าวต่างๆก็น่ากังวล แต่ ก็อาตมาครับผมก็ อาศัยที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าเวรไม่ระงับได้โดยการจองเวร หลายๆบทที่ให้กำลังใจที่พูดถึงอำนาจของเมตตาหรืออำนาจของปฏิปทาของแต่ละคนเราในเวลาที่เจอปัญหา เวลาที่เจอวิกฤตเวลาที่เจอความโหดร้ายของสถานการณ์ภายนอก หากว่าเราตอบสนองได้โดยความหวังดีเห็นมนุษยธรรมเจริญเมตตาจิต คิดว่าเราพ้นจากวิกฤตการณ์ได้ ซึ่งฝากไว้เราก็เจอความลำบากช่วงนี้ ก็ขอให้เป็นสาเหตุที่เราเองปฏิบัติเยอะๆในการอบรมใจของเราให้เกิดความอยู่แบบไม่ประมาทเรียบง่าย มีสันติในใจ มีความ รู้ว่าเราไม่ใช่ผู้เดียวที่โดนความทุกข์ทรงเมตตาจิตกับคน ที่โดนความทุกข์มากกว่าเราอีกที่เจอความทุกข์มากกว่าเราอีก เป็นคุณธรรมที่สมควรแก่มนุษย์ ฝากไว้ให้เป็นกำลังใจในเวลานี้ ขอให้มีความสุขความเจริญในธรรม ก็ช่วงนี้ที่เป็นช่วงที่เราไม่ควรจะ ประมาท แม้แต่นิดเดียว ฝากไว้ให้พิจารณาอนุโมทนาด้วยในการฟังธรรมะสั้นๆช่วงนี้เราอยู่พระประมาณ10 15 16 17รูปเณรสัก 2-3 พระขาว 2-3 คน โยมที่มาปฏิบัติธรรมประมาณ10คนที่มาจากเมืองนอก
ประมาณกี่ประเทศครับ
ครับ กี่ประเทศเป็น น่าจะประมาณ12ประเทศ
12ประเทศ
ก็เป็นนานาชาติที่ เช่นเรามีประเทศจีนประเทศรัสเซียประเทศอเมริกาก็มีครบเลย
มีครบ
<laughs> เยอรมัน <laughs> เยอรมันตะวันออกตะวันตกก็มีครบ ซึ่ง หลัก ใหญ่ที่เราใช้ในช่วงที่เรา ต้องปิดวัดเป็นต้นหรือตอนที่เราได้งดกิจกรรมคือว่าถือโอกาสมาปฏิบัติส่วนตัวคือเราก็ยังทำวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่แต่ว่าในแต่ละวันแต่ละวันก็ เราก็มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นซึ่งเราก็ต้องใช้เวลามานั่งสมาธิเดินจงกรม พยายามเหมือนที่ พูดเมื่อกี้นะพยายามแผ่เมตตาเพราะว่าเรารู้ว่าที่จริงเราอยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยเหมือนเดิมคือ
แผ่เมตตา
เรื่องการดูแลอุปถากอุปถัมภ์วัดไม่เคยขาดจนเป็นที่น่าประทับใจแม้แต่เราไม่ได้ ให้อะไรตอบแทนโดยที่เราไม่ได้บิณฑบาตหรือไม่ได้เทศอะไรมากในช่วงที่ผ่านมา ก็ญาติโยมทางอุบลก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมเต็มที่มันบ่งบอกถึงบารมีของ ชาวอุบลการศรัทธาของชาวอุบล เราก็รู้สึกว่าดีตอนที่ว่าช่วงนี้เราก็ได้เปิดเราก็ต้อง ค่อยๆเปิดอยู่ครับผม
ตอนนี้เปิดเต็มที่แล้ว
To eat well, sleep well, but to very and be very comfortable, but to know suffering and how not to cause it.
โอ้ สุดยอดเลย สุด
<laughs> ครับช่วงเช้าเย็นเราก็ร่วมกันที่ศาลาก็บางครั้งทางง่วงนั่งสมาธิไม่ได้เขาจะเดินที่ศาลาแต่ว่าที่กุฏิแต่ละกุฏิก็มีทางเดินจงกรมเช่นช่วงบ่ายที่หลวงพ่อมาช่วงบ่ายสองก็
อืม อืม อืมบ่ายสอง
หวังว่าพระเณรก็อยู่ที่กุฏิ
ที่กุฏินะก็รู้ว่าประมาณบ่ายสาม
ก็เดินจงกรมใช่ใช่ครับผม ก็บ่ายสามก็ค่อยๆออกมาทำกิจ
ค่อยออกมาเนี่ยทำกิจอย่างนี้นะตัด
แล้วก็ ที่กุฏิก็มีทางเดินจงกรมแต่ละหลัง
อืม
แล้วก็บางครั้งเรามีหลังคาด้วยเพราะว่ามันกันฝน ก็ถ้าหน้าฝนก็กุฏิมันแคบๆแล้วก็
อืม
เราถ้าเราไม่มีกำลังอะไรมากมันจะอึดอัดเหมือนกัน
อืม
จึงมีทางเดินจงกรมที่มุงหลังคา ที่จริงครั้งที่แล้วที่หลวงพ่อมาเยี่ยมก็ได้พาไปที่กุฏิพยาบาลตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะกุฏิพยาบาลไม่สมชื่อมันแคบๆนะ
อืม
กำลังขยาย <laughs> กำลังทำให้มันได้เหมือนรับ
อืม
คนที่นั่งวีลแชร์รับ
อืม
ที่คนพิการ เพราะว่าสงฆ์เราอายุมากขึ้นแล้วก็ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าอาจจะ
อืม
มาอยู่กับเราในประเทศไทยอนาคตผมก็ทำไว้
อืม
ก็ ใช่ครับทางวปสตก็มาประจำเรื่องโควิดก็มาปรึกษาที่ว่าควรจะทำยังไงถึงจะป้องกันเรา
อืม
แล้วก็เราเพิ่งได้เครื่องสะกิดหัวใจทำในสภาวะฉุกเฉินก็
อื ม
มาสาธิตให้ดูวิธีปั๊มหัวใจอีกรอบหนึ่งครับ
อืม Where you come from?
Where are you from?
Canada.
Canada.
Canada, okay.
Oh. <laughs>
This is Luang Por Than Chao Khun Thep Vorachan.
You're visiting?
He's the head of the province of the Sangha of Ubon,
Oh, nice to meet you.
from one of the monasteries in town, one of the big, big old monasteries.
Nice.
Have a good day.
สาธุสาธุสาธุอืม
มาอยู่อาศัยแบบ เรียบง่ายสักระยะหนึ่งแล้วก็มันจะเปลี่ยนมุมมอง
อืม อันนี้เราฝึกตั้งแต่ตอนต้นไหม
ชีวิต ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น basic เนาะ
ครับผมเป็น layman ธรรมดาก็เข้ามาบางคนก็อยู่เป็นอาทิตย์บางคนอยู่เป็นเดือนหลังจาก1
layman
เดือน ใครจะปรารถนาที่จะบวช ก็สนทนาธรรมทำกันยาวอะไรเราจะให้เป็นผ้าขาวผ้าขาวมีอังสะสบง
ครับ
สีขาวแล้วก็เราถือว่าผ้าขาวก็ต้องครบครึ่งปี แล้วก็ถ้ายังมีศรัทธาหรือมันถูกจริตอะไรทำตรงนี้ครับ
เนี่ยท่านได้ทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์ครบถ้วนเลย
เราจะให้ ครับผม
นะตอนนี้ได้กี่รูปแล้วที่
คือว่าสามเณรผมก็รับส่วนสามเณรหลังจากที่เป็นพระขาวเราบวชที่นี่ใน เป็นสามเณรประมาณ20รู้สึกอย่าง22รูป
22 รูป
แต่ว่ามัน ก็ ที่ได้อุปสมบทหลังจากที่เป็นสามเณรผมก็ขอเมตตาหลวงพ่อเลี่ยมเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ
หลังจากที่ทำโบสถ์เรียบร้อยแล้วคิดว่าหลวงพ่อท่านจะบอกว่าเกวลีบวชเองที่
อืม อ๋ออืม
ก็สามเณรของเราคือว่ามันผ่านระยะยาวแล้วเขาช่วงโควิดปีที่แล้ว
อืมฮึ อืม
ก็ไม่เคยมีใครแต่ว่า
อืมฮึ
ช่วงนี้ก็เริ่มมาใหม่
อืมฮึ
ปีแรกที่มาเป็นสามเณรที่จะขอมาอุปสมบทในอนาคตมี14รูปที่หลังก็หยุด
อืม อืม
ช่วงที่มันเดินทางไม่ได้ครับ
อืม
เขตใหญ่เช่น นี่เสาสีมาใหญ่นี่เป็นเขตวิสุงคามะ
อืม
คือว่าทางโน้นทางทิศตะวันออกมันจะเป็นป่ามันจะต้นไม้ภายในกับต้นไม้ภายนอกมันเหมือนเป็นอุโมงค์ครับหลวงพ่อ
อืม โอ้เหรอ
ก็หรือที่นี่เช่นเดียวกันถ้าเราไม่ได้ตัดต้นไม้ที่อยู่ภายในแล้วไม่ให้มีหลังคาจึงภายนอก
อืม อืม อ๋อที่มันชนกันอ๋อ
ใช่ครับครับผม เราโดนตำหนิ
อืม ก็มีนี่
ครับผม
เออ
จึงเขต เสาเล็กๆก็เป็นที่ว่าจะ
แต่ว่าถ้าเขต ที่เรากำหนดจริงๆเนี่ย
ครับผมจะเป็นตัวนี้
เราขอใช้เฉพาะตัวข้างในนะ
ครับผมครับผม
เออ ถ้าข้างนอกนี่เป็นเพียงเขตที่ได้รับพระราชทาน
มี ครับผม
ซึ่งเราสามารถจะขยายออกมาได้ถ้า ในกรณีถ้า
ครับผม
มีความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระ
ครับผมได้ครับจำนวนืเพิ่มขึ้น
อ ม
คือว่าผมก็พยายามออกแบบเองของขออภัยว่าแต่แรกแต่ว่ามันไม่ลงตัวครับ
อืม ไม่ลงตัว
เพราะฉะนั้นผมได้ Google ศิลปะอีสานสถาปัตยกรรมอีสาน
อืม อืม
แล้วก็มันมาภาพหนึ่งที่ชอบเลยเป็นภาพเก่าของวัดหลวง
วัดหลวง <laughs> โอ้โห่
ที เป็นไม้นึกว่าโอ้เนี่ย
อืม ใช่เลย
ถ้าแต่ว่าตอนนั้นขน้อยไม่ทราบว่าเป็นของวัดหลวงเห็นภาพใน
อืม อืม
Google เอาตัวนี้ถ้าเราเอาตัวนี้มาสร้างเป็นปูน
อืม อืม
ก็พอดีก็ปรากฏว่ามันเป็นวัดหลวงเป็นวัดแรกของอุบลเลย
อืมของอุบลอืม
ครับพอดี ก็สถาปนิกที่เป็นคนอุบลเหมือนกัน
อืม
เขาก็ พระอื่นได้ทำวิทยานิพนธ์เรื่องวัดหลวง
โอ้
ตอนที่เรียนศิลปะ
อืม อืม
ซึ่งสัดส่วนก็อาจจะใหญ่กว่าหรืออะไรแต่ว่าพอใกล้
คงจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
หลวงพ่อก็ได้เห็นช่วงที่ยังเป็น
เนี่ยยังเห็นรูปเหมือนกัน
ยังลุงครับ
เห็นภาพเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับผมเป็นโอกาสเพราะว่า เราไม่เคยมีงานซึ่ง
อืม
เหมือนอนาคตของ ก็อาจจะช่วยในความมั่นคงของเราด้วยถ้าเรามีการรับรอง
อืม ถูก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  ถูก
ครับ
มองการไกล
แล้วมันมีความหมายว่าชาวต่างชาติ
โอ้มีมาก
ก็ที่จริงเรามาเพื่อ รับ คุณงามความดีของคนไทยด้วยไม่ใช่ว่าเราก็มาที่นี่ทำของเราเราก็มาศึกษามาดู
อืม ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเนี่ย
ครับผม
ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเขาถือว่า
ครับผม
ผืนแผ่นดินที่ได้รับพระราชทานเนี่ยเป็นเอกเทศ
ครับผม
คือในวัดเนี่ย ที่อื่นเนี่ยอยู่ในเขตปกครองของผู้ใหญ่บ้านเขาหมดนะ
ครับผม
ยกเว้น เขตที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา
ครับผม <laughs> ครับ
นั่นน่ะแยกออกจากบ้าน บ้านไม่สามารถมาปกครองเขตวิสุงได้
ครับผม
ถือเป็น
ครับผม
สิ่งที่ โบราณท่านรักษามาอย่างนี้ในประเทศไทย
ครับผม สาธุสาธุ
เขาจึงบอกว่าใครก็ตามถ้าเข้าไปในโบสถ์แล้วสมัยก่อนจริงๆนะ
<laughs> นิมนต์ทางนี้ครับผมจะผ่านไป
เขา จะไม่ทำร้าย แม้แต่นักโทษหนีก็ไปอยู่นั่น
ครับผม
พวกตำรวจพวกอะไรต่างๆเขาก็ไม่กล้าเข้าไปจับไปทำร้าย
<laughs> ครับผม ครับผม
เพราะถือว่าเป็นเขตวิสุงพระเจ้าแผ่นดินพระราชทาน
ครับผม
เขาจะไม่เข้าไปทำร้ายเขาถือว่าเป็นผืนแผ่นดินที่พระราชทานให้พระพุทธศาสนา
ครับผม ครับผม
อย่างแท้จริง
พระพุทธศาสนาก็เป็นที่นับถือของพระเจ้าแผ่นดินก็เหนือท่านอีกครับที่ท่านก็
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าแบบโบราณนะ
ครับผม
เนี่ยจึงบอกว่าทุกวันเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของโลก แต่ถึงอย่างไรก็ยังรักษา
ครับผม ครับผม
ในส่วนนี้อยู่ ตอนนี้เนี่ยพระได้รับวัคซีนครบเรียบร้อยแล้ว
ก็ รับเป็นเข็มที่สองเข็มที่สามยังไม่ครบแต่ว่าหลายรูปแล้วก็เข็มที่สี่ก็มีสองรูป
เข็มที่สอง ทาง สาธารณสุขเขามาดูแลแล้วก็มา
ดูแลดีมาก
ถวายวัคซีนที่นี่หรือไปโรงพยาบาล
ที่แต่ก่อนเราไปที่โรงพยาบาลก็เป็นสองสามรอบเขาเอื้ออำนวยความสะดวกมากดีดีมากจัดเฉพาะเราแล้วก็ ช่วงนี้ก็กำลังจะรวมรายชื่อก็ทางโรงพยาบาลสาธารณสุขแล้วก็เขาจะมา
ก็มี4 เข็มเนี่ย2รูป
ใช่ครับผม
ที่ 4เข็มแล้วรวมทั้งเจ้าวาดด้วยเปล่า
ครับผม โดยขนาด
โอ้โหสาธุ แสดงว่าปลอดภัย
<laughs> เป็นหนูทดลองครับ
โอ้ก็ธรรมดาผมก็2เข็ม
<laughs> ครับผม
พอจะไปเข็มที่3เนี่ยก็ดูกำลังของเรา
ครับผม
สุขภาพตอนนี้นะก็ต้องดูกันด้วยเพราะว่าสุขภาพ
ครับผมต้องใช่
ถ้าหากว่ามันไม่เข้มแข็งพอก็พยายามในการที่จะดูแลรักษาตัวเองให้มันแข็งแรงซะก่อน
ครับ
ไม่มีผลกระทบอะไรนะผลข้างเคียงต่างๆที่พระเราอยู่ที่นี่
ก็ ไม่ ไม่มีแต่ มันเป็นธรรมดามันถ้าภูมิคุ้มกันทำงานเพราะถูกกระตุ้นก็ต้องเป็นอาการหวัดเป็นไข้ช่วงที่
เป็นหวัดเป็นไข้บ้างนะ
ครับครับผมจนถึงก็พักผ่อนสักวันหนึ่งสองวัน
ก็หาย
ครับผมใช่ครับ
ก็ห่วงอยู่ก็ติดตามบางทีก็
ครับผม
ถามข่าว <laughs> อยากจะมาเยี่ยมแต่ว่า
ครับผม
เห็นปิดวัดก็บอกอย่าไปรบกวนท่านเลย
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้ก็แอบมา
<laughs> ครับผม ยินดีครับหลวงพ่อครับโดยครับ
พอแอบมาก็เห็นประตูเปิดก็โอ้ท่านคงเปิดวัดเรียบร้อยแล้วล่ะก็เข้าไปเยี่ยมหน่อยไปเป็นกำลังใจให้หน่อย
โดยขน้อย
ที่จริงผมเดินมารอบหนึ่งแหละ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
เดินก็เห็น มีมาจากอัลจีเรียรูปหนึ่ง
ครับผม
เป็นปะขาว
ครับผม
แล้วก็ยังมีมาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็มาเพิ่งมาใหม่ยังพูด
ครับผม
แล้วก็ทักทาย
พูดไม่ได้ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดีใจได้มาเห็นว่าเนี่ยคณะสงฆ์
ครับผม
เราเนี่ยถ้าช่วยเหลือ เนี่ยยิ่ง ชาวต่างประเทศมาหนึ่งท่านเนี่ยโอ้โหมันมีคุณค่ามาก มันได้ช่วยกัน ชีวิตของคนชีวิตของมนุษย์เนี่ยถ้าเรารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจต่อกันเนี่ย
ครับผม
ผมยังบอกว่าผมโชคดีนะได้อาศัยท่านพระครูอุบลภาวนาวิเทศเนี่ยท่านพระอาจารย์เกวลีเนี่ยโอ้ยดูแลให้เลย
หลวงพ่อเมตตา หลวงพ่อเมตตาครับ
คือ อยู่ในเขตเนี่ย
ตลอด
จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยถ้า พระสงฆ์สามเณรเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมันก็เป็นความสุข
ครับ
เนี่ยจึงเวลาเราไปเจอกันเนี่ย เห็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
เวลาไปเจอกันมันมีความสุขนะ
ครับ
ยิ่งถ้ารูปนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเงี้ย ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไปตาม ยถาสติยถาพลังไปตามกำลังความสามารถมันก็มีความสุข
โดยครับ
เนี่ยมีความสุขดี
ขอกับส่วนของเราเช่นเดียวกันหากว่าเราเห็นหมู่คณะใหญ่เช่นที่จัด พระราชทานเพลิงศพของพระครูสารศิลคุณ
ครับ โอ้
ก็ปิติปลื้มใจเหมือนกันเพราะว่าคือว่าแม้ว่าเราอยู่ในป่าแต่ว่าเราอาศัย สงฆ์ใหญ่อาศัยฝ่ายปกครองอาศัยคณะที่เรียนด้วยแล้วก็อาศัยบรรยากาศพุทธประเพณีธรรมเนียมว่ามาด้วยมือเปล่าแล้วไม่รู้อะไรเราได้รับทราบหลายอย่างครับโดย
ครับ ช่วยกัน ช่วยกัน ใช่ใช่ช่วยกันก็
ครับผม
ทุกอย่างเนี่ยมันอิงอาศัยกันและกันนะเราทิ้งกันไม่ได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าข้าพึ่งเจ้าบ่าวพึ่งนายโบราณนะอันนี้เป็นภาษา
โดย
กลอนภาษากวีเขาหน่อยเนาะ
โดยครับ
ก็บอกว่าเสือพีเพราะป่าปก
โดย
ป่ารกเพราะเสือยัง ดินดีเพราะหญ้าบัง หญ้ายังก็เพราะ ดินดีถ้าดินมันดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพวกนี้มันเป็นธรรมชาตินะพวกปุ๋ยเนาะ
โดยครับ
ดีแล้ว ก็มีความสุขก็มีความสบายใจ ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละมันก็มีปัญหาบ้าง แสดงว่าก็ยังห่วงใย ญาติโยมอยู่เนาะ
ครับผม
ที่เกิดกรณีต่างประเทศเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามีเนี่ยมาจากทางโน้นก็มี
มีครับผม
ก็ห่วงใยเนาะ
ครับหรือยกตัวอย่างแม่ของกับผมก็อยู่ที่บ้านผู้เดียว
โอ
แล้วก็อายุ80
้ โอ
แล้วก็
้
เนื่องจากโควิดออกจากบ้านได้ไม่มาก แล้วก็อาศัยโทรทัศน์นะโทรทัศน์มีแต่เรื่องสงคราม
โอ้โห
ก็
เครียดเลยนะเนี่ย
เครียดต้องให้กำลังใจบ่อยแต่ก่อนเรามีนโยบายวัดป่าไม่ต้องโทรบ่อยไม่ต้องเหมือนเราออกจากบ้านแล้วช่วงนี้เราต้องให้เมตตาครับใช่เราต้องไป
ให้กำลังใจ ไม่ได้ กับโยมแม่โอ้ได้ พระอรหันต์ ต้องอย่าลืมท่านเนี่ยละเรายิ่งท่านอายุ80นะ เราอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยความเป็นแม่เนี่ยไม่มีวินาทีใดที่ไม่ห่วงลูก ที่จริงแหละตัวท่านเนี่ยไม่ห่วงตัวเองด้วยซ้ำไปนะ
ด้วย <laughs> แต่แม่ก็ยัง
พอเกิดอะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็ห่วงลูกนะ
ครับผม
เนี่ยนึกถึงลูกนะ ว่าเขาอยู่อย่างไร ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆเรามันแตกต่างกันแต่ว่าพอมา ปรับอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ ต่างกันมากนะ
ครับผม
ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ
ครับผม
เป็นพื้นฐาน เนี่ยก็จึงห่วงเนี่ยที่มาเยี่ยมวันนี้ก็มาถามสาธารณทุกข์สุขดิบกันบ้าง
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยมีเวลาก็มาแวะ โอกาสเนี่ยบางทีไปงานก็ไม่ได้คุยกันหรอกนะพอมีอย่างนี้ก็มา
ครับผม <laughs> ครับผม
นั่งสนทนากันหน่อยมาให้กำลังใจกันหน่อย แม้มันจะยากลำบากอะไรต่างๆพวกเราก็เกื้อกูลกัน
ขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณขอบคุณมากครับ
กำลังใจเนี่ยมันสำคัญ นะก็เห็นบรรยากาศภายในวัด
เมตตา
สงบร่มรื่นเนี่ย พอท่านพระครูบนภาวนาวิเทศพูดธรรมะเท่านั้นแหละ ขนาดเสียงจักจั่นยังหยุดเลย
<laughs> เขาอยากฟังด้วย
<laughs> ผมแปลกเขาหยุดฟังเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหเสียงจักจั่นพอท่านพระครูปาลบถึงเขาหยุดฟัง
หยุดฟัง <laughs> เอ่ยชื่อด้วย
นี่ <laughs> ก็เจ้าวาดวัดป่า
<laughs> ตลกนี้
นานาชาติพูดเรื่องอะไร ก็ เป็นเรื่องที่เราก็
ครับผม
นี่แหละอยู่ด้วยกันนะ มีความรักความสามัคคีกันที่จริงอยากจะให้โลกเนี่ยนะท่านพระครูเนาะ
ครับผม
สามัคคีกันเนาะพวกเราเนี่ยโอ้
สามัคคีครับ
มันเป็นผลกระทบไปหมดนะ
ครับผม
เนี่ยที่ผมเนี่ยอย่างค่าน้ำมันเนี่ย
ค่าน้ำมันเราเจอเลยครับผม
โอ้โห เนี่ยผมเติมน้ำมันเนี่ย ไม่เคยอย่างนี้นะ
ครับ ครับผม
38 บาทเกือบ 39เดี๋ยวจะขึ้นเนี่ยถึง
ครับผม ครับผม ขึ้น
น้ำมันเบนซินเนี่ยขึ้น
ครับผม
นึกว่าเราไม่มีผลกระทบไม่ใช่
มีครับผม
มันมีผลกระทบไปหมดค่าครองชีพอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ห่วงญาติโยมแต่ลำพังพวกเราเนี่ยอยู่กันสบาย
ครับผม ครับผม ครับผม
คือเราก็ไม่ได้ไปยึดติดอะไรเนี่ยอย่าง โดยเฉพาะวัดป่าเนี่ยวัดปฏิบัติงดงามเนี่ยมีผ้าก็แค่นั้นนะจีวรบิณฑบาตเสนาสนะก็พอเหมาะพอควรไม่ได้คิดอะไรเนาะ
ครับผมเราก็รับเมตตาศรัทธาของญาติโยม
ใช่เนี่ยพวกเราแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เหมือนเราแล้วก็
ครับ ลำบาก ลำบาก
ลำบากแต่ลำบากอย่างไรชาวพุทธเราเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งวัด
ครับผมสาธุสาธุ
ยังไม่ทิ้งวัดก็ดูอยู่นะ ยังใส่บาตรยังนำภัตตาหารยัง อะไรทุกอย่างมาถึงพระอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับ อยากจะให้ท่านพระครูได้ ให้กำลังใจญาติโยม
ครับผม
ในช่วงโควิดเนี่ย มันมีผลกระทบ
ครับผม
กระทบเนี่ย ผม อยู่ในบริบทของโรงเรียน
ครับผม
เนี่ยก่อนที่จะมาเมื่อเช้าเนี่ย ที่ก็ได้พูดกับไอ้คนขับรถที่เขารับส่งนักเรียน เขาบอกโอ้ย ท่านอาจารย์ ตอนนี้มันจะไม่ไหวแล้ว เพราะ เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เปิด
ครับผม
มันไม่ไหวเขาบอกค่าน้ำมันก็ขึ้นนักเรียนก็มันเรียน
ครับผม
ไม่ได้ตามปกติเนี่ยเดี๋ยวพอมีกลุ่มคลัสเตอร์อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผมก็กลับบ้าน
ก็ต้องหยุดต้องปิดเนี่ยอย่างเนี้ยทีนี้เขาก็บอกว่าไม่รู้จะไปได้ยังไงถ้าปีหน้าท่านเขาพูดบอกว่าถ้าปีหน้าเทอมหน้าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยโอ้ยน่าจะหยุดเรียนกันเลยนะว่างั้นเขาว่าอย่างนั้น <laughs> คือมันไม่ได้ผล
ครับผม
เนี่ยแม้แต่เนี่ย ในการเรียนการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้ผล
ครับผม
เพราะเดี๋ยวก็หยุด ยิ่งเด็กไปเรียนออนไลน์เนี่ย
ครับผม
มันไม่ได้โดยประการทั้งปวง
ครับผม
เนี่ยจึงบอกว่า เนี่ยกำลังใจอยากจะให้ท่านพระครูเนี่ยให้กำลังใจแก่ญาติแก่โยมในเรื่องนี้ว่า เราจะ ฝ่าวิกฤตตรงเนี้ยไปได้อย่างไร เนี่ยในฐานะที่ท่านก็มาอยู่ในสายปฏิบัติเนี่ยอยากจะให้ขวัญกำลังใจ
ครับผม
แก่ญาติแก่โยมนะครับนิมนต์ครับ
ครับก็ คือช่วงที่ เราต้องหยุดกิจกรรมหรือแม้แต่เราไม่สามารถทำหน้าที่ของเราตามปกติก็อย่าลืมเรื่องใจมันสำคัญตอนที่เราก็ไม่สั่นสะเทือนถึงใจ ก็ สำหรับผู้ใหญ่ก็มีพื้นฐานในการปฏิบัติก็ อาตมาก็เชื่อ มีพอสมควร ก็รู้เรื่องบุญรู้เรื่องการนั่งสมาธิรู้เรื่องการทำจิตให้สงบเป็นเบื้องต้นหรือมากกว่านั้น แต่ปัญหากับเด็กนะก็เด็กก็ยังไม่มีพื้นฐานหากว่าเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกันเราก็ต้องพยายามให้ความอบอุ่นในบ้านของเรามากแล้วก็เอามาดึงมาให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายที่จะเรียนออนไลน์มันจะไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอครูแล้วก็มันจะเหมือนมันห่างจากการเป็น มีมนุษยธรรมมีน้อยลงแล้วก็ ความกดดันเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรขึ้นอยู่กับเราเองก็เด็กก็ต้องเรียนโดยความตั้งใจเป็นพิเศษแล้วครูก็ต้องจัดหลักสูตรโดยความตั้งใจพิเศษไม่เคยทำมาก่อนล้วนแล้วแต่เป็นการไม่แน่นอนแต่ที่แน่นอนหากว่าพ่อแม่ก็ยังให้ความสำคัญกับเด็กมาชี้ให้ดูไปที่ทุ่งนามาฝึกอาชีพเดิมของเราให้มีความกำลังใจโดยที่ว่าอาศัยร่างกายได้ในการ ทำมาหากินมาช่วยพ่อแม่มีเวลาด้วยกัน ในที่อากาศ ข้างนอกก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องโควิดมันจะโล่งๆมันไม่ได้เสียงเท่าไหร่ที่ลำบากตอนที่เราเข้าในห้องอะไรอยู่ชิดกันหลายหลายชีวิตมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหา นำเด็กนำเยาวชนไปกับเรามาทำนาทำไรทำหัตถกรรมสิ่งต่างๆที่เราทำได้ในบ้านเราจะได้มีการสัมพันธ์กับเยาวชนกับลูกของเราเหมือนเดิมเพราะว่าการเรียนหนังสือการหาหมู่เพื่อนช่วงนี้ก็มันสั่นสะเทือนจนอาจจะเหลือน้อยเป็นระยะ จึงต้องอาศัยครอบครัวของเราเองอาศัยน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ความมั่นคงว่าที่จริงใจของเราก็ยังดีเหมือนเดิมจะมีความกดดันจากภายนอกมากน้อยขนาดไหนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเราเป็นคนดีเรามีศีลธรรมเราก็มีโอกาสมาทำความดีโดยการทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่นแผ่เมตตาเหมือนเดิมยิ่งจำเป็นช่วงนี้ เราพยายามหาทางเท่าที่ทำได้